So คำเหล่านี้แปลว่าอะไรกันบ้าง ต่อเลยนะคะมันมีคำว่า das Wohnzimmer, das Schlafzimmer, die Küche, das Badezimmer, das Esszimmer, das Arbeitszimmer นะคะ der Flur นะคะ der Keller oder Dachboden หรือว่า Gästezimmer เราสัญญากันไว้แล้วว่าอะไรที่ลงท้ายด้วย Zimmer นะคะ เป็นเพศ das หมดเลยเนาะ Zimmer Zimmer นะคะ เป็นเพศ das หมดเลย อะไรที่ลงท้ายด้วย er ส่วนมากเราจะเป็นเพศ der นะคะโอเคอย่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ลงท้ายด้วย a เป็นเพศ die เห็นไหมคะ Das Wohnzimmer คือ ห้อง ห้องอะไรเอ่ย ห้องนั่งเล่นนะคะ Das Schlafzimmer Schlafen มาจากคำว่า นอนนั่นเองนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะช่วยดูห้องนะคะ นอนนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ die Küche Die Küche คืออ่าฮะห้อง ห้องอะไรเอ่ย ห้องครัวนะคะ ตัวต่อไปค่ะ das Badezimmer das Badezimmer คือ ห้องน้ำนะคะ das Esszimmer das Esszimmer ห้องทานอาหารนะคะ ห้องกินข้าวนั่นเอง so ตัวต่อไปค่ะ แล้ว das Arbeitszimmer ล่ะคะ das Arbeitszimmer มาจากคำว่า arbeiten นั่นเองเนาะ arbeiten ก็คือ ห้องนะคะทำงาน ตัวต่อไปค่ะ der Flur อันนี้ลงท้าย r der Flur Flur คือ ห้องทางเข้าบ้านหรือเปล่า บ้านเราเรียกอะไร เวลาเราจะเข้าไปมันจะมีห้องเล็กๆ ให้ยืนก่อน เอาเสื้อห้อยก่อนนะคะ ห้องทางเข้าบ้านละกันนะคะ ห้องเล็กๆ หน้าบ้านเราเนาะ so ตัวต่อไปค่ะ der Keller อือหือห้องใต้ดินนะคะ der Dachboden ฝึกอ่านด้วยค่ะ der Dachboden โอเค ห้อง ใต้ หลังคานะคะ ใครถูกหมดบ้าง แล้วอันสุดท้ายค่ะคำว่า Gäste แปลว่าอะไรเอ่ย Gäste คือ แขกนะคะ Gästezimmer คือห้องรับแขกนั่นเอง So มีใครถูกหมดบ้าง ตบมือให้ตัวเองดัง ๆ ด้วย โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่